เอาละนะหนูยิ้มหนูแย้มเตรียมตัวนะ
พอแล้วค่ะ พ่อ
ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีครับพ่อบอมน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะครับนี่คือคลิปวิดีโอบอมแล็บ EP.1 นะครับซึ่งเราจะมาหาอะไรอะไรสนุกเล่นกันนะครับและก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเราจะมาลองทำถุงระเบิดนะครับผมที่แม่ปุ๋ยเคยทำนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับผมนี่วิธีการครั้งแรกนะครับ มีถุงนะครับอ่ะเริ่มแรกนะครับเราใส่น้ำส้มสายชูก่อนนะครับลงไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เราจะใช้ถุงซิปล็อกนะครับ อ่ะ
พ่อ
เอาละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่สีสักหน่อยนะฮะอันนี้เป็นสีฟ้าอ่ะหนูยิ้มแย้มใส่เลยค่ะ
สีผสมอาหารค่ะ
สีผสมอาหารนะครับ อ่ะพอวางเลยค่ะ อันนี้เราปิด
เดี๋ยวนะ
ปิดไว้แน่นๆนะครับเดี๋ยว อ่าเบกกิ้งโซดาจะเข้าไปนะครับอ่า แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดานะครับ ไว้ชั้นบนนะครับอ่าขั้นตอนนี้เดี๋ยวพ่อไทยเองนะ หนูยิ้มหนูแย้มต้องดูนะคะ เคยเล่นหรือยังคะนี่หนูยิ้มหนูแย้ม
ยัง
ปกติแม่ปุ๋ยนะครับจะเล่น จะเล่นกับหนูยิ้มหนูแย้มนะคะอันนี้พ่อบอมมาลองทำดูนะครับครั้งแรกเลยนะสำหรับ น้องๆนะครับอยากให้พ่อบอมแม่ปุ๋ยทดลองอะไรนะครับลองมาทำอะไรอะไรสนุกสนุกเล่นๆนะครับให้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับเอาละเดี๋ยวพ่อบอมต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราปิดก่อนปิดแน่นๆก่อนถ้าไม่ปิดแน่นจะไม่ได้นะปิดยากเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ทำดูนะครับว่าเราจะลองปล่อยตัวเบกกิ้งโซดาใส่น้ำส้มสายชูตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเลย
เอานอนครับพ่อเอานอนครับพ่อ
อ่าอ่ารู้แล้วรู้แล้ว
นอนค่ะ
เอาละนะหนูยิ้มหนูแย้มเตรียมตัวนะ
พอแล้วค่ะ พ่อ
เมื่อกี้มันกระเด็นใส่
มันกระเด็นใส่ปากหนูแย้มนี่นะเว้ย มันระเบิดเลยนะเนี่ยอันนี้คือระเบิดแรงเลยนะเพราะว่า มันไม่ได้ระเบิดจากตรงนี้นะครับ จากตรงปากนะมันระเบิดจากก้นถุงเลยอะ ถือว่าแรงมากเลยนะเนี่ย
ก้นถุงได้เหรอ
ใช่ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาแกะในถุงดูนะครับว่ามันมียังไงบ้างนะเอ๊ะมันจะเหลือเบกกิ้งโซดาอยู่ไหมเนี่ย เว้ยดูยิ้มเลอะหมดเลย เฮ้ยดูสิ เฮ้ยถุงเบกกิ้งโซดายังมีอยู่เลยดูสิ เอาเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ จับดูสิ
ถึงเวลาเลอะแล้ว
เออถึงเวลาเลอะแล้วนะครับ มันรู้สึกยังไงบ้างลูก นุ่มนิ่มใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ ที่พ่อบอมอยากจะมาเล่นอะไรสนุกๆให้กับหนูยิ้มหนูแย้มนะครับ ได้ทดลองได้ลองทำอะไรที่แปลกใหม่บ้างนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นบอมแล็บ อี พี หนึ่ง นะครับ หากน้องๆอยากให้พ่อบอมหนูยิ้มหนูแย้มทดสอบอะไรหรือว่าลองอะไรนะครับ ให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราก่อน แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับว่าอยากให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนต่อไปพ่อบอมจะได้ลองมาทำดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบอมแล็บนะครับ อี พี หนึ่ง ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ